ออหนัว
กับเมีย
เออผู้ทำท่ารัดอยู่พอดี
ไหนเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อน
นั่นน่ะผู้รำอยู่
ไหนนี่เหรอ
เออ
โอ้ทุกคนมันกำลังเล่นนกกันอยู่บุ
อืม
โอ้โหทุกคนดูผมจะเอาเลยไหม
สวย
คู่นี้มันกำลังทำการอยู่
ไหม เอฟ ซี อ่าอืม
ชัดๆเลยไหมเรียบร้อยคอกนี้ได้แล้วเงียบ
อืม
Sorry ass D J.
โย่สวัสดีครับวันนี้คือผมเบอร์เสียบเลยกัน สำหรับคลิปนี้ทุกคนวันนี้ผมไม่ได้ไปช้อนปลากัดเพราะสาเหตุมันมีหลากหลายชนิดอาจจะเป็นสาเหตุที่เก้าสิบเก้าก็ได้เข้าใจไหม อันนี้ผมยินดีชอบวันนี้บังเอียดจะมาสาธิตวิธีการไม่ใช่ไม่ใช่ หมวมแล้วเหมือนบังหมัดว่า เราเป็นตัวเองยากแล้วเข้าใจไหม วันนี้ผมจะมาให้ดูปลากัดที่เมียมีอยู่วันนี้ เพราะว่าหลายคนสงสัยแล้วก็ทักมาอยากจะซื้อปลากัดจากบังเอียดเยอะแยะมากมายแล้วก็หลายคนหาช่องทางการติดต่อไม่ได้บังเอียดก็เลยขออนุญาตขึ้นตรงนี้ว่า ทักเพจหรือ Facebook มาหรือว่าทักไลน์มาก็ได้นะเข้าใจไหมโอเค แล้วก็ที่สาเหตุที่ไม่ได้ไปจับวันนี้ก็คือฝนตกน้ำท่วม อ่าทำคลิปเพจ อ่า TikTok เออคือหลายอย่างมีตั้งหลายอย่างเข้าใจไหมทุกคนแล้วก็หลายคนก็สงสัยว่าทำไมบังเอียด ง่วงแล้ว
หมดเลย
เหมือนที่หมัดว่านะ โอเคไม่พูดพร่ำอารัมภบทมากแล้วมาดูกันว่าปลากัดบังเอียดที่มีและก็หลายคนสงสัยว่าทำไมบังเอียดไม่ถ่ายรูปปลากัดมาให้ดูเวลาทักมาซื้อ มาดูตากล้องมาดู เอามังจ่ามาให้น้องๆดูดิ เป็นไงในขวดมีสักตัวไหม เป็นไง เอาในบังเอียดนั่งตรงนี้ก่อนเอาหน้าปกก่อนนะตากล้อง ได้ไหมได้เนาะโอเค สาเหตุที่บังเอียดไม่ถ่ายรูปไว้ในขวดรู้ไหมทำไม ปลากัดอ่ะ บังเอียดแนะนำเลยทุกคนถ้าเราไม่ ไม่ไม่จะเอามาดูสวยงามนะเราอย่าเอาขึ้นมาก่อน เพราะว่าการหมักปลากัดในที่มืดแบบที่บังเอียดใส่อยู่นี่ในในถังดำๆนี่ใช่ไหมนี่หมักไว้ก่อนใช่ไหมหมักไว้ก่อนเมื่อเราจะพร้อมเอาออกไปทำการเมื่อไหร่วันนี้ใช่ไหมเราก็เอาขึ้นมามาฟอร์มนัก สามสี่วันหรือว่าเจ็ดวันแล้วก็แต่เนาะแล้วแต่แล้วแต่ปลาบ่อปลาอะไรของใครนะ เดี๋ยวเมียจะให้ดูนะว่าในในบ่อเนี้ยมีปลาสวยๆพันธุ์นะอย่างเงี้ยได้เลยตัวไหนที่ไม่สวยก็ไม่ดูนะโอเค มาทุกคนกดไลค์ได้ยังอ่ะ กดไลค์ได้ยังไหม เออกดไลค์แล้วมาดูเดี๋ยวจะให้ดูนะว่า ลักษณะอ่าอ๋อเดี๋ยวมาดูนี่ก่อนตากล้อง นี่ก็จะเป็นใครสนใจปลาหัวตะกัวนะหรือว่าปลาหัวเงินนะ เนี่ยก็ทักเก็ตมาได้เพราะว่าปลาเนี่ยเป็นปลาลูกตักที่เนี่ยเก็บสะสมมาแต่ละปีแต่ละปีนะ และบอกเลยว่าแต่ละตัวดูทุกคนนี่นี่โอ้ลอสวยนะเดี๋ยว
เท่าเท่าพี่เลย อืม
ดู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 
ดู เล่นนิ้วเลย
ดูดูดู โอ้มาแล้วจอเลยนี่ โอ้ยโอ้ยเลยผมโอ้ยโอ้ย มึงเห็นเอานิ้วดูทุกคนเออ รวยเลยเลยนั่น โอ้ยมึงจ่ามึงจ่าเลยเลยเลย
อืมอืม
ไม่ธรรมดาแหละปลาเงียดบอกเลยนะ โอเคมาดูนี่ก่อนว่ายังไหมนี่ อันนี้อ่ะอันนี้โอ้อ๋ออันนี้ใช่อันนี้ยังแม่พันธุ์นะทุกคน นี่ทุกคนดูมาดูแม่พันธุ์นี่เป็นแม่พันธุ์ปลากัดป่าทุกคนนี่ ใครสนใจก็ทักแชทมานี่จะเป็นแก้มเขียวนะดู ตากล้องโฟกัสไหม
อืมอืมถูกครับ
โฟกัสเลยนะ
อืม
แม่พันธุ์แก้มเขียวก็ดูเองนะว่าใครสนใจก็ทักมาเลยนะ
อืม
ลูกปลากัดป่านะ โอเคมาดูอีกอันนึงโอเคทุกคนต่อกันเลยเพราะเล็กเดียวพึ่งมันไม่ได้มันใช่ทุกคนโอเคอ๋อแล้วก็อันนี้คือเป็นปลาที่คัดแล้ว นี่ก็จะเป็นปลาที่คัดแล้วทุกคนดูดูดู ตากล้องถึงน้ำมันอาจจะไม่ใสนะ แต่ว่าใจมึงเนี่ยนะใส่ปิงเอ้ย
เกียร์ลิงแก
โอเค
ลิงเกี้ยว
โอเคทุกคนมา นี่จะดูเป็น step step ไปนะหลายคนอาจจะตกใจเพราะว่าปลามันสวยมากตามังจามาดู มา เอฟ ซี ดูดิว่าแต่บางตัวอาจจะโดดออกแล้วนะเพราะฝนตกน้ำท่วม
เรียบร้อย
ไม่แน่มันจะ
ดำปืดไหม ฮะเรียบร้อย
อ่าปลาศูนย์ ฮะ
เรียบร้อยเลยเอา
ตอนนั้นเพิ่งใช้ได้ใช่ไหม ทุกคนยังอยู่ไหม
เรียบร้อยปลาศูนย์เดียน
อ่าชิบหายเลย
นี่เลยไหม
ฮะฮะ
ฮะฮะ
ตากล้อง
เรียบร้อยไปเร็ว
อ่าเรียบร้อย
พอพันพอพันไปได้แล้ว
พอพันไปได้แล้วหนึ่งตัว
เด็กอยู่ได้แล้ว
ไม่น่านะ
<laughs>
โอเคอันนี้ไม่อ้าย อันนี้ไม่มีอะไรทุกคน ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย โดนไปได้ไงวะ เดี๋ยวเราย้ายก่อนดีกว่านะเดี๋ยวจะเราย้ายแม่พันธุ์นี้ไปไหนก่อนนะ เพราะว่าเออไว้นี่แหละเดี๋ยวไป
อืม
บอกว่ามันอยู่ในนู้นมั่วเลยนะ
มัน
มันเราก็หล่อได้ด้วยไง
อืม
เดี๋ยวมันก็ว้าวุ่นในทีนี้นะ
เจ๊หล่อแล้วว่าวุ่นเอ้ยอย่าลิงเก้
ก็จะเฮ้ยไม่ใช่ มาทุกคนมาดูมาดูแต่ว่ามาลอง โอ้มีโหวตด้วยเฮ้ย
โอ้มีมีวอร์ดด้วยมีวอร์ด
เรียบร้อยตากล้องไม่เคย
มีไก่เหรอ
อืม เอาตากล้องถ่ายน้องๆดูดิ
เห็นโอ้ไก่เต็มเลย
ทำเบอร์เดียนตากล้องเอาไม่ออกเหรอ
ซูมไหม
ซูมเลย
ไข่ไข่เห็นเลย
ซูมเลยดิ เคยชัดเลยทีนี้ได้ได้ลูกพ้นเอาเงี้ย
อืม
ไม่ใช่เลื่อนกล้อง
เห็นไหม เอฟ ซี อ่าอืม
ชัดๆเลยไหมเรียบร้อยคอกนี้ได้แล้วเงี้ย
อืม
เดี๋ยวไอ้ดูพ่อพันก่อนเดี๋ยวเอาเอาแม่พันออกตากล้องดูนะ ตากล้องมาดูพ่อพันก่อน เดี๋ยวหลายคนก็สงสัยแล้วว่าทำไมมันสวยเอง นี่ทุกคนพ่อพัน
โอ้โห
สวยไหมทุกคน
แวววับสลับปั๊บเลย
อืมมึงดูพ่อพันนะ
อืม
อือหือเดี๋ยวเอาอันนู้นออกแม่แม่
อืม เอาเมียเอาเมียออกก่อนเนาะ
แม่แม่แม่อยู่นี่ แม่เล็กนิดเดียวนะคนดู
ไก่หลายไก่อะเจ้า
อืม
ได้ละได้โยนบอลละ
นี่ทุกคนเนี่ยดูแม่มึงจ้า ดูแม่มึง
แม่ตัวเด็ดเนาะ
เออไม่บอกนี่เราแม่
อืม
อันนี้คือได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ย้ายเลยนะมึงจ้านะ
มัน
ย้ายไปไหน
โอ้ ตายไม่ทัน <laughs>
เสือ
มันปลื้อลาว
เสือ เสือไหมมึงจ้า
เสือเสือวิ่งจับวัวมังเหยียดในบ่อ
มาดู ว้าไอ้ใคร
ไม่ไกลเหลา
ฮะ
มังเหยียดใส่เมียไปพี่เลย
อันนี้ไม่น่าจะได้ใส่นะ แต่กล้องเดี๋ยวจะให้ดูโอ้ย
นั่นนั่นนั่นน่ะปู
โอ้ยโอ้ยตัวนี้ ทุกคนโอ้โหตัวนี้โอ้โหทุกคนตัวนี้
เท่าเท่านัดตัวนี้เดี๋ยว
ผ้าตัวนี้โอ้ได้เครื่องทุกคน
อืม
ได้เครื่องเห็นไหม
อืม
สวยนะทุกคนอันนี้จะเป็นปลากัดป่าแก้มแดงนะ
แก้มแดงไงนี่
แล้วก็เนี่ยทุกคนแก้มมันสังเกตที่แก้มมันนะหน้าแก้ม แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแก้มแดงเหมือนกันเมื่อกี้ แต่ว่าเราใส่เมียแก้มเขียวไป
อืม
มันก็จะได้ออกมาเป็นแก้มน้ำเงินฮ่าไม่ใช่
รู้ รู้หลักปลาเฉียมันใช่ไหม
ดูละปะเจียเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้ผ่านแล้วอันนี้เราเหยียบไว้ข้างในดีกว่า อันนี้ออกมาดีกว่า เพราะว่าอันนี้ได้ผลแล้วทุกคน
เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง
มันมันมันอ่าโอเคโอเค อันนี้มันตั้งมาตรงนี้อันนี้อันนี้เมียมันโอเคตากล้องมาดูนี่ อันนี้มี
มีไก่ไหมใส่เมียไปด้วยใช่ไหม
เดี๋ยว ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
เอา
ยกออกมาก่อน
คนเลี้ยงก็ลืมแล้ว
ว้าย
ไม่มี
ตากล้องฮันน่ะคอย
ไข่ลาว
เออ
เอ้าไข่พันหมดแล้วลาวนู้อืม
เรียบร้อยตากล้องเอาเมียออกก่อน
ไข่หมดแล้วของมังอย่าดูดูไข่มันด้วย
แล้วเนี่ย เดี๋ยวฝากไว้นี่ก่อนนะ
เออเอาเอาตัวเมียออกก่อนตะ
ฝากไว้นี่ก่อนเพราะว่ามันรอด
ไข่พีเอฟซีนู้นลอยพันหมดแล้ว
เรียบร้อยมันเคย เคยมันได้พื้อแล้วตัวเมีย โอ้โหโลมจ้า
อันนี้ตัว
ดูพ่อมันจ้า
พ่อมือนี่โอ้ย
โอ
ดำปึ๊ดเลย้พ่อมึง
ย ทุกคนดูพ่อมัน
อืม ชัดเจนสองเป็ดไม่ต้องแรงอะไรตัว
อือหือปลาอะไรนี่เขาเรียก
ปลาเม่
อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาเมียเอาก่อน
เออไข่พันหมดเลย
โอ้เนี่ยเมียเออว่าใครไม่เคย เรียบร้อยเนี่ยเมียทุกคนเนี่ยแม่มัน อย่าดูถูกนะปลาตัวเมียนะมึงจ๋าเนาะ
นั้น
ตัวเล็กๆ
ตัวเล็กกันแหละ
แต่มันสมได้กับทุกทุกทุกรุ่นเลยนะ
ไม่มันคือบันเบื่อเหมือนกับเด็กวัยรุ่นนั่นแหละกัน
ใช่ใช่ คือมีของพูดได้นะ
มัน
นี่ทุกคนเนี่ย เดี๋ยวอันนี้เราก็ใส่ไว้นี่สักหน่อยเพราะมันอยู่ได้ฮ่ามันกล้ามีลูก
ไหนอะมีลูกเรา
เออ มาแต่ไหนนี่
เอ้าลูกแตกแล้วไอ้พี่เออ
ฮ่า มาแต่ไหนลาวนี่
เออลูกแตกแล้ว
ปลาในลาวนี่
อืม
ปลาอะไรอ่ะ
ชุดไหนวะนี่
ไม่รู้
เรียบร้อย
เอาแล้วตัวเมียมันจะขบไหมตัวเดียวไม่น้อยนะ
น่าจะไม่แล้วมั้ง
เพราะมันมีที่แอบนะเฮ้ย
อืม ไม่เลยลาว
เฮ้ย อันนี้ห้าโมงมาแล้วเทียน
งงมาเลย
อันนี้อันนี้ไม่เคยนี่ไม่เคย
อืมอืม
อ่ะอันนี้เดี๋ยวดูนี้อันนี้อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ
ยกก่อน แปลกพุทธ จิแก
นี่ หรือว่าเราเอาเดี๋ยวเราดูดู ทุกคนอันนี้มีตัวไหมไม่รู้นะ เดี๋ยวดูให้นะ
ใส่เมียไหมตัวนี้
แต่ก็มีมีตัวไหมอันนี้
ใส่เมียไหม
ไม่รู้มีปลาไหมในนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ไม่แน่ใจไหม
ใช่
บางเหยียดก็หลงเลยพี่ไม่มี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 
อ่าอันนี้ไม่มี
บางเหยียดก็หลงแล้ว
ไม่มีโอเค ไม่มีนะ โอเค ครั้นั้นเรา มาดูนี่ต่อทุกคน นี่เป็นไงอ่าอันนี้ โอ้โหเรามึงเห็นได้หลายอันเลยนี่จอกมันแตกอะทุกคน จอกพอมันแตกมันแยกนะทุกคนแยกราคา
อ๋อจอก จอกใหญ่นี่ต้องเอากลับไปมั่งแล้วของเรา
โอ้ แม่แม่ไปขึ้นไปจับเอาเองมั่งเลยมาข้างทางกันมาดูทุกคนว่าอันนี้จะมีไหมนะ
<laughs>
นี่ก็ไม่แน่ใจนะ
ไม่ให้เรารัก เอฟซีตัวเดียว
อืม อันนี้สวยแล้วนะมันจะ
บังเอียดไม่ให้เรารักเลย
เดี๋ยวมันเห็นต้องพามันจ่าไปยังวะ อ๋ออันนี้มีอ่ะ
เมียเมีย
อันนี้แม่พันธุ์นะทุกคน
แล้วผู้ผู้ผู้มีไหม
โอ้ เลท้องอันนี้น่าจะไม่มีผู้เพราะถ้ามีผู้มันท้องไม่เท่านี้นะมันจ่า
อืมมัน
ไหนทุกคนอืม
จริงด้วย
อืมในในท้อง
ใส่ใส่ผู้ก็รัดเลย
ทำการเลยไหมอ่าก็ใส่เลยกันนั้นอันนี้ไม่มีไม่มีนู่นที
มัน เออ มัน
เราใส่ไปเลยนี่แก้มเขียวใส่ไปนี่นี่เลยทุกคนโอเค
อืม
เรียบร้อยเฮ้ยเราเอาผู้ใส่นี้ไว้เนาะ
ไม่รู้บังเอียดเลย
เออหมดแล้ว
หมดหมดแล้ว
เพราะอันนี้ไม่สวย
เสียเลยได้โยนโบทีเดียวเลย
นั้นมันมันเนี่ย
อืมพอแตกลูกๆแต่อย่าใส่เที่ยวอย่าเที่ยวใส่โบบุกลัว
ทุกคนแป๊บนึงนะ ใส่นี้นะ
เรียบร้อย
โอเคเดี๋ยวเอาเมียไหนเมียไปไหนเลย
บุกลัวกินหมด
เนี่ยเอาเมียไป เมียสุกแล้วอันนี้ใส่ไปเลย
อืม
บางอย่างด้วยจำนะอันนี้มีเป็นคู่คู่ไหมอันนี้ไม่มีเราย้ายก่อน
มัน แตกเราว่าต่างนั้นกลืน
ไม่แตกบางอย่าง โอเคตอนนี้เราได้มาถึงแถวนี้นะทุกคน นี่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 ถึงนี่นี่นะ
งั้น
มาดูอันนี้ทุกคน วันนี้มีของไหมนะ ห้องจ่าเคยได้นี่
เอ้า
เคยเคยได้
ไข่อึ่งอ่างแล้ว
เฮ้ยมันเลยหัวกลัวไหม
ไม่ใช่
เคยได้
ไม่ใช่
ไม่แน่นะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวมีปลาไม่ดูก่อน อ่ะมึงจะว่าเคยงานแล้วเอฟซี เดี๋ยวดูก่อนดิ ไม่พันยังนี่มึงจะ เห็นเคยเยอะเลยห้าศูนย์แล้วเรียบร้อยอึ่งอ่างทำการแล้ว
อืม อึ่งอ่างทำการได้แล้วตุ้งหนึ่ง
อ่า ขังไว้ก่อนนะ เอฟซีรีบไปก่อนรีบไปก่อนถ่ายคลิปอยู่ อ๋อทุกคนนี่อันนี้ อันนี้หลายว้า เรียบร้อยไปไหนหมดเลยหู
เอ้า นอนอยู่เลย
ว้ายแล้ว ตกใจหมดมึงจ่าด้วยว่าหูเว้ย
อะไรครบแล้วนู้
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
เรียบร้อย เอฟ ซี นั่นเลยไว้ไม่ไม่จำอ่านที่ไปเลย
ทิ้งก่อนนะ เก็บที่ก็ตะ
อะไรอะไรอยู่ใน
เดี๋ยวดูก่อน
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
ตัวนี้
ตัวอะไร
ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะกัน
ไม่รู้เห็นทำไมตายวะ
เออไม่รู้
อังเงียด
เดี๋ยวทิ้งก่อนทิ้งก่อน ไม่มีอะไรเลย
น่าจะน้ำ
จริงเหรอ
อืมหรือว่าติดเชื้อติดเชื้อราอะไรสักอย่าง
ค่อยใส่เกลือเพิ่มนะ ไม่ไม่ไม่มันฉีดวัคซีนแล้ว
อืมฉีดวัคซีนแล้ว
เอาดูกล้องนี่ไหนทุกคน ฮ่าของจ้า
มีโพงมีไข่
มีพวกไหนไม่มีไม่มีไม่มี
มีไข่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไข่
มันเหรอไม่ใช่เหรอเดี๋ยวก่อนดิ
ไม่ใช่
ว่ามันปืออยู่ปือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นติดอยู่ โพง
เดี๋ยวมาใส่นี่ก่อนเผื่อว่ามัน
ไม่ใช่ นู่นผู้ทำท่ารัดอยู่บางเอียด
จริงเหรอ
เออนัว
อับเมีย
เออผู้ทำท่ารัดอยู่พอดี
ไหนดูก่อนดูก่อนดูก่อน
นั่นน่ะผู้รำอยู่
ไหนนี่เหรอ
เออ
โอ้ทุกคนมันกำลังเล่นนกกันอยู่บุ
อืม
โอ้โหทุกคนดูผมจะเอาสวยไหม
โอ้ย
คู่นี้ มันกำลังทำการอยู่
เออ
เพื่อนต้องสร้างวัดใหม่แล้วใช่ไหมโอ้โห
มันนั่นน่ะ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 
โอ้โหเขียวปูตัวนี้หล่อพ่อพันจ้า
พ่อจะสมในมือแล้ว
จ้าสวยนะตัวนี้
อืมเดี๋ยว
ถ่ายจะเด็ดตรงจ้า
อืม
นี่ทุกคนมึงเห็นเรียกว่าพันธุ์นี้ที่เราชอบมากเลย
อืม
นะโอเคใส่ไปก่อนนะ
อืม
เอาละไม้มะนาวนะ
เอาหลบไม้มันรัดอยู่พอดีเล็กเดียวทำท่ารัดอยู่พอดีบางเหยียดไป
เรียบร้อยจ้า เวลากินหมดเพื่อนแล้ว
มัน ให้มันตำรวจไหมล่ะ
มันไม่เป็นไรไม่เบื่อไม่เบื่อ เพราะวันนั้นไม่แข็งแรงนิดเดียว
มัน
ทุกคนตอนนี้เราเงียได้ไปหลายคู่เลยนะใครสนใจก็ ทักมาเดียวตรงนี้น่าจะเป็นแม่พันธุ์นะทุกคนดู
แม่ปันอย่างเดียว
ใช่นะโอ้ยเอาเรียบร้อย ตัวนี้สงสารมันต้องเทเกลือก่อนตอนนี้ไม่สบาย
ไม่สบาย
อันนี้เด้ทุกคน
ของเด็ดเหรอ
แม่พันธุ์ของเด็ดตอนนี้ไม่มีผู้แน่นอน
มีแต่แม่ปันเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเงี้ยจะให้ดู เดี๋ยวเงี้ยเรื่องนี้ก่อนเพราะอันนี้ได้แล้ว นี่มีชอบมากเลย เราก็ว้าวุ่นได้ด้วยทุกคน
ว้าวุ่นเสียด้วย
มาดูทุกคนแม่พันธุ์ใครสนใจนี้นี่ก็ทักแชทมาเลยนะ บอกเลยว่า เอส ดับเบิลยู เลยฮะฮ่า
อ่าเรียบร้อย
ไอ้เลย
เอฟ ซี รักหมดแล้ว
อ่า
เรียบร้อย เอฟ ซี รักหมดแล้ว เรียบร้อย เอฟ ซี รักหมดแล้ว
เรียบร้อยแม่พันธุ์ไปไหนแล้ว จ้า แม่พันธุ์ไปไหนแล้ว
เรียบร้อยไปไหนวะ
เรียบร้อยว้าวุ่นแล้วทีนั้นไอ้เราก็
ไม่รู้บางเหยียดหลงไหมเรารู้
ไม่หลงเอาใส่ครบแล้ว
บางเหยียดหลงนี่นะว่า
โอเคทุกคนก็ยังไงก็เนี่ยตามนี้นะเวลาทักมาซื้อปลาไงก็จะมีภาพไปดูแล้วก็ใครสนใจก็เงี้ยคัดได้เองฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้อย่าลืมตะเกียบเงี้ยลาไปก่อนจะไม่หมดนะเปิดซื้อ